จากสายพระเนตรกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานแนวทางพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชมาตลอดระยะเวลา 48 ปีทำให้วันนี้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งได้ต่อยอดการพัฒนาการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พระบรมราโชบายที่พระราชทานแก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีให้ผนวกการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชให้เข้ากับการพัฒนาท้องถิ่นนั้นถือเป็นพระราโชบายสำคัญ เพื่อสนองพระบรมราโชบายคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจึงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมยึดเอาแนวพระบรมราโชบายและพระราชดำรัสลงสู่การปฏิบัติด้วยการออกตรวจเยี่ยมการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องในปี 2568 นี้มีผลการตรวจเยี่ยมรวม 8 แห่ง
ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี และประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นประธานการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวน1แห่ง
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวน 4 แห่ง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เป็นประธานการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวน3แห่ง
วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมคณะตรวจเยี่ยมรับฟังผลการขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในทศวรรษที่ 5 มีการพัฒนาโรงเรียนผู้สูงอายุในพื้นที่เพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ และยังได้จัดคลินิกชะลอชราชีวายืนยาวศูนย์แพทย์ชุมชนท่าบ่อจัดบริการทุกวันพุธเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีและออกบริการคลินิกผู้สูงอายุสัญจรในชุมชนหมู่บ้านและรพสต.รวม 10 แห่งสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคฟื้นฟูสมรรถภาพและรักษาพยาบาลในระดับปฐมภูมิผ่านกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพในชมรมผู้สูงอายุรวม 20 ชมรมมีสมาชิกรวม 400 คน จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเสริมพลังและมอบของที่ระลึกเพื่อให้กำลังใจภายหลังบุคลากรได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์อัคคีภัยหอผู้ป่วยณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม
วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนิทรรศการโครงการ และกิจกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย ณ อาคารศีลวิสุทโธ และเป็นประธานพิธีเปิดการใช้ระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดและลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของโรงพยาบาลโดยผลการดำเนินงานด้านอื่นตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 เป็นต้นมาให้บริการผู้ป่วยรวม 512 รายในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง 13 รายซึ่งสามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้ทันท่วงทีและยังให้บริการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงด้วยการส่องกล้องโคโลโนสโคปีตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2568 ให้บริการรวม 510 รายพบผู้ป่วยมะเร็ง 6 รายและได้ส่งต่อสู่กระบวนการรักษาช่วยให้ประชาชนพื้นที่ห่างไกลได้รับการวินิจฉัยโรครวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นลดระยะเวลาเดินทางลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
วันที่ 5 มีนาคม 2568 ติดตามการพัฒนารับฟังผลการขับเคลื่อนโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ โดยโครงการดังกล่าวร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล พัฒนารถ Mobile Stroke Unit แก้ปัญหาขาดแคลนเครื่องมือและบุคลากรเฉพาะทางในพื้นที่ห่างไกล โดยมีเป้าหมายรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองได้ทันเวลา ลดความเสี่ยงจากภาวะพิการหรือเสียชีวิต โดยได้ติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ร่วมกับระบบปรึกษาทางไกลกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหลอดเลือดสมอง ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล 4G 5G เพื่อวางแผนให้การรักษา เช่น การให้ยาสลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำ ณ จุดเกิดเหตุหรือจุดนัดพบ การฉีดสารทึบรังสีเพื่อวินิจฉัยภาวะหลอดเลือดขนาดใหญ่อุดตัน เพื่อพิจารณาส่งรักษาต่อด้วยการใส่สายสวนเปิดหลอดเลือดที่โรงพยาบาลศูนย์
วันที่ 6 มีนาคม 2568 ติดตามการพัฒนารับฟังผลการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวางที่ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานตามเกณฑ์ต่างๆ อาทิ มาตรฐานห้องปฏิบัติการ ISO 15189 2012 ISO 15190 2020 มาตรฐานห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย มาตรฐาน HA ยาเสพติด รางวัลโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร เป็นต้น นอกจากนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชฉวาง เพิ่มการเข้าถึงบริการคัดกรอง ป้องกันและรักษา อาทิ คัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติ ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิง อายุ 11-20 ปี ดูแลสุขภาพพระสงฆ์ สามเณรและผู้นำทางศาสนา 7,200 รูป ส่งเสริมพัฒนาการและสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น รวมถึงดูแลกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวาน ลดภาวะแทรกซ้อน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
วันที่ 7 มีนาคม 2568 ติดตามการพัฒนาการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะที่นำเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกประชาชนที่เข้ารับบริการ อาทิ การออกบัตรคิวผ่านตู้คีออส ระบบเวชระเบียนแบบไร้เอกสาร ระบบการแพทย์ฉุกเฉินดิจิทัล ติดตามสถานการณ์การรับบริการได้แบบเรียลไทม์ และยังร่วมกับภาคีเครือข่ายแก้ปัญหาสุขภาพในชุมชน อาทิ คลินิกผู้สูงอายุ และจัดคลินิกดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ลดความรุนแรงและภาวะแทรกซ้อนของโรค ช่วยผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี 35.84% ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงควบคุมระดับความดันโลหิตได้ดี 70.14%
วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี รองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมคณะ รับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงาน ขับเคลื่อนกิจกรรม และโครงการเฉลิมพระเกียรติที่สำคัญต่างๆ อาทิ งานทันตกรรมพระราชทาน การคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ การพัฒนารถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ห่างไกล และเพิ่มโอกาสในการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันตรวจวัดและมอบแว่นสายตาให้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ การตรวจสุขภาพและคัดกรองความเสี่ยงให้แก่พระภิกษุสงฆ์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว ยังได้พัฒนานวัตกรรมบริการเชิงรุก ร่วมกับโรงพยาบาลลูกข่าย ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกสบาย ลดความแออัด และลดระยะเวลารอคอยในโรงพยาบาลอีกด้วย
วันที่ 12 มีนาคม 2568 ติดตามการพัฒนาเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน และมอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่โรงพยาบาล มอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วย และเปิดห้องผ่าตัด อาคารผ่าตัดเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทาง ทั้งการดูแลผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังครบวงจร การดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่ใช้สารเสพติด ลดอัตราการคลอดก่อนกำหนด และภาวะแทรกซ้อนในทารก พัฒนาศักยภาพด้านศัลยกรรมทั่วไป ศัลยกรรมกระดูกและข้อ สามารถทำการผ่าตัดผ่านกล้อง โดยในปี 2567 ได้ทำการผ่าตัดใหญ่ 1,835 ราย ผ่าตัดเล็ก 2,678 ราย โดยผู้ป่วยในกลุ่มผ่าตัดวันเดียวกลับ 89.46% ไม่ต้องกลับมานอนโรงพยาบาลซ้ำ คณะยังได้ลงพื้นที่พบปะผู้นำชุมชน ผู้สูงอายุและประชาชน จากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมชุมชนมีสุขภาวะดี มอบบ้านโครงการต่อบ้านเติมสุข ให้แก่นายเที่ยงชัยพันธ์และนางบุญรวมนินปัด ซึ่งเป็นการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต และยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้ดีขึ้น
วันที่ 27 มีนาคม 2568 ติดตามการพัฒนาและลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะกับคณะผู้บริหาร เพื่อพัฒนาโรงพยาบาล ให้สามารถรองรับผู้ป่วยของจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง ให้ได้รับบริการที่มีมาตรฐาน ปลอดภัย ลดการส่งต่อ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางไกล ปัจจุบัน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว มุ่งพัฒนาสู่การเป็นโรงพยาบาลดิจิทัล มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาพัฒนาระบบบริการต่างๆ ประชาชนเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น อาทิ การให้บริการสถานีสุขภาพในพื้นที่ โดยใช้แอปพลิเคชัน Health Touch สำหรับแท็บเล็ตหรือมือถือ และโครงการเฉลิมพระเกียรติที่สำคัญ อาทิ การส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรง ในประชาชนอายุ 50-69 ปี การตรวจรักษาโรคทางตา ลดระยะเวลารอคอย ลดการส่งต่อในผู้ป่วยโรคต้อกระจก ผู้ป่วยโรคต้อหิน ผู้ป่วยเบาหวาน ได้รับการคัดกรองภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตา 70.93% ช่วยป้องกันภาวะตาบอด และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
จากเหนือจรดใต้ จากตะวันออกจรดตะวันตก โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช คือแสงสว่างที่ส่องนำทาง โดยพระราชดำรัสที่ก้องในหัวใจ และพระปฐมบรมราชโองการที่นำทาง
เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป